ก็ดี ริมกดนะครับ แป้นสัมผัส ทัชชิ่ง ทุกอย่างเสียง แล้วก็พื้นที่จัดเก็บ ดีกว่า100เท่าเลยนะครับ เพราะว่าราคาต่างกันเยอะมาก ราคาต่างกันเป็นหมื่นไหม เออ มันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ดีกว่ามากๆ ตอนนี้ไลฟ์อยู่ที่แอปแดงด้วยนะ มีทั้งแอปแดง แล้วก็แอปต่อๆนะครับ สองอันเลย สวัสดีครับ พี่น้องครับ ผู้ใดที่ติดตามในช่อง YouTube นะครับ บอก YouTube บ่ได้นะครับ มันมีคนดูจริงไหมเนี่ย มีแผนปีหน้าจัดมอดอีก โอ้ บ่ครับปีหน้าเอาส่ำนี้ซะก่อน ใช้งานเบิ่งซะก่อน เพราะว่าถ้าเอาตัวนั้นมัน 52,000เลยนะ 40,000 49,000อะ ค่อนข้างสูงมากราคา ค่อนข้างสูง สูงมากๆ สูงมากๆเลย สูงสุดๆ สวัสดี เอามันมีคนดูแค่นี้จริงเหรอ
ฮะ
ในช่องอันนี้อายไหม อ๋อ ขึ้นมาแล้ว ไลฟ์สดหลายอันเหลือเกินตอนนี้ สวัสดีครับ โอ้ ป๊าด คนกับเมืองหลายอีหลีเนาะ สวัสดีคุณบุญจันทร์ วุฒิ วุฒิมากครับ มื้ออื่นเปลี่ยนแผนพี่น้องครับ มื้ออื่นไปเบิ่งอยู่เสริมไทย สารคามนะครับ ที่แรกว่าจะไปเบิ่งอยู่ร้อยเอ็ด แต่ว่าพ่อกรรชัยนะครับ กับน้องปอมแปม แล้วก็พี่สอ แล้วก็พี่หมอหนุ่ยนะครับ เพิ่นว่าให้ไปเบิ่งอยู่สารคามมื้ออื่น พรุ่งนี้ไปเจอกันที่สารคามนะครับ สารคาม เสริมไทยนะครับมื้ออื่น ว่าพรุ่งนี้เราจะไปดูหนังคายอ้อกันนะครับ ประมาณช่วงบ่าย 2นะครับ รอบบ่าย 2 เบิ่งแล้วแล้วก็กลับบ้าน สวัสดีแอปแดงครับ 72 ท่านเลย อยู่ที่แอปต่อๆตอนนี้ก็ 32 ท่านนะครับ ป๊าด สุดยอด ไลฟ์สดสองอันเลย มื้อนี้จักเป็นบ้าอิหยัง มันเว้าเหลือเกิน ปกติเราจะไลฟ์สดอยู่ช่องแดงนะครับ แอปแดงนะครับ บาส ลําเพลิน OFFICIAL นะครับ ปกติพี่น้องก็จะเห็นผมอยู่ในนี้ส่วนหลายนะครับ เพราะผมสร้างตัวตนอยู่ที่แอปแดงเป็นส่วนเยอะ เป็นส่วนมากนะครับ แต่ว่าในแอปสีดำนี่ผมบ่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ ไม่รู้เรื่องเลย ไม่ค่อยเล่นด้วยนะครับ ส่วนเยอะจะเล่นอยู่ที่แอปแดงเป็นส่วนเยอะนะครับ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ที่แอปแดงด้วยนะครับ แล้วก็ ตต. ด้วยนะครับ สองแอปเลยนะครับ พรุ่งนี้มาเปลี่ยนแผนกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่กรรชัยลาวชวนไปดูหนังอยู่ที่เสริมไทยคอมแพคนะครับ พ่อๆ แม่ๆ FC ท่านใดที่นะครับ ยังมาดูด้วยกันนะครับ อยู่ที่เสริมไทยคอมแพคนะครับ ไปดูหนังด้วยกันเลยพรุ่งนี้ที่เสริมไทยคอมแพค สารคาม ที่แรกว่าจะไปร้อยเอ็ด เปลี่ยนกะทันหันนะครับ เปลี่ยนกะทันหัน อู้ ใคร อ๋อ นึกว่าหมอนุ้ย ไม่ใช่ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL นะครับ นะครับ แล้วก็ ตต. บาส ณัฐวัฒน์นะครับ หลายอัน ตอนนี้ใช้สองอันเลยนะครับ ทั้งไลฟ์สด อันนี้มาแจ้งข่าวครับ เปลี่ยนหม่อง มาเปลี่ยนหม่องไว้ แล้วพี่น้องสิบ่เห็นกันกับผู้ที่นัดกันไว้เนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ก็ดีละ โอเค